สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มากินปิ้งย่างบุฟเฟ่เกาหลีนะคะ ที่บางแสนนะคะ ไปชมกันเลยนะคะว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจ ไปดูกันเลยจ้า เปิดมาด้วยไก่ทอดเกาหลีราดซอสฉ่ำๆมาแบบนี้เลยนะคะ แบบไม่อั้นนะคะ และหมูย่างนะคะ มีทั้ง 3 ชั้น สันคอ สันนอกนะคะ ชิ้นโตๆมาย่างเลย พร้อมกับผักสด สดจริงๆ เขียวเลยนะคะ และนี่จะให้น้องเขาสาธิตวิธีการกินแบบเกาหลีนะคะทำไง เอาผักมาหนึ่งใบตามที่เราชอบ และหมูชิ้นโตๆและเครื่องเคียงที่เราชอบนะคะ จับยัดใส่ไปให้หมด ชอบกินอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็อ้ามได้เลย เตรียมอ้ามแล้วนะคะ ใส่น้ำจิ้มสักนิดนึง เพื่อความนัวนะคะเพื่อนๆ และเราก็จะไปกินด้วยกัน ถ้าหากว่าใครแบบไม่อยากยุ่งยากแบบนี้นะคะ ก็หมูคำผักคำน้ำจิ้มคำน้องบอกว่าอร่อยฟินนะคะ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆน้องๆนะคะ มาทานข้าวมื้อเย็นด้วยกันนะคะ ระหว่างพูดไปก็กลืนน้ำลายไปนะคะ ช่างกล้องก็จะประมาณนี้ ก็จะหิวไปด้วยกับเขาให้เขากินไปก่อนนะคะ แล้วก็สายถ่ายก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยกันทีหลังนะคะ ทุกคนแฮปปี้นะคะ ก็แซวกันไปแซวกันมานะ ว่ากินบ่อยนะเรา <laughs> และต่อมานี่ก็เป็นอีกกระทะหนึ่งนะคะ กระทะข้างๆ เขาก็ยังไฟไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็ต้องไปกินแย่งกินกระทะคนอื่นก่อนนะคะเพื่อนๆ ชิ้นเขาให้ชิ้นโตจริงๆ เริ่มต้นที่ราคา 219 บาทนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่ากินน้ำ refill ก็บวกไปอีก 39 บาท แต่พวกผลไม้ไอติมอะไรเงี้ย ตักเต็มที่เลยนะคะ เครื่องเคียงจัดเต็มที่ไม่ว่าจะกิมจิ หัวไชเท้าดอง แตงกวาดอง กระเทียมพริก ผักเผือก แล้วก็มีไอ้พวกซัมจัง ผัดวุ้นเส้น แล้วก็มะหมี่ดำเกาหลีนะคะ ผัดเกาหลี ซุปแบบเกาหลีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซุปสไลด์ซุปกิมจิอะไรเงี้ย ก็สั่งได้เรื่อยๆนะคะสำหรับเนื้อสัตว์นะคะ ในแพ็คบุฟเฟ่หัวละ 219 บาทเนี่ย ก็คือจะเป็นเนื้อหมูนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะกินแบบเนื้อวัว ซีฟู้ดอะไรเงี้ย ก็จะอัพไปอีกราคาหนึ่ง วันนี้เรามากินราคาเริ่มต้นนะคะ ที่ 219 บาท แค่นี้ก็ฟิน แค่นี้ก็จุกแล้ว เพราะว่าที่นี่เขาให้หมูชิ้นโตมากๆเลย แล้วกินได้เรื่อยๆนะคะ และไม่มีจำกัดเวลาด้วยเพื่อนๆ อันนี้น้ำซุปสาหร่ายมาแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบกิน feel นี้นะคะ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆ นี่มี confirm มาอีกคนบอกว่าเยี่ยมมาก โอเค อร่อยนะคะ และนี่ ก็เป็นบรรยากาศของการ กินบุฟเฟ่นะคะ พอดีว่าวันนี้เรามา happy birthday น้องๆที่เกิดเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็เลยมากินกันร้านนี้ จัดเต็มไปเลย ใครที่ชอบกินเยอะๆ ฟินคุ้มแน่นอนนะคะเพื่อนๆมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ขอบอกนิดนึงว่า ร้านนี้ชื่อคิวปิกนะคะ สาขาบางแสน ถ้าใครชอบกินนะคะ แวะมาทานกันได้นะคะเพื่อนๆ
ดูความไม่อั้นของเขานะคะ กินเท่าไหร่ก็กินไปเลยจ้า
ไปโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์โชว์โชว์
เขาบอกว่าไม่ใช่พี่สาวเขานานอ่ะ
เอารูปนิ่งเอารูปนิ่งเลย ไปแคปมาเลย
ทั้งพ่อทั้งพ่อกับแม่หนู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุงหนิง KJ Channel ไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย